โจคุ้ยปะ นี่แหละมะ ขอแบบบ้างเดียวจบจบเลยนะ ขอบ้างเดียวทีเดียวจบเลย ถ้าได้กำไรก็เลิกเลย นะ ไม่ได้มาลุยนานนะฮะกับเกม Buffalo นะ ควายแห่งทุ่งหญ้าอเมซอน มีทั้งควายมีทั้งนก เอาไปดิอ่ะควายวิ่งละอ่ะมี10มีไหลอ่ะโบปะเข้าไป มี10มีไหลโอ้โหฟรีมาสวยงามโชคดีที่มันยังมากับควายอ่ะโชคดียังไหลไป โอ้โหไม่โชคดีเลยว่ะ มา รีสแมท รีสแมท1แมทสวยงามอ่ะ QK มาแล้วโอ้โหอันนี้ลากยาวมาเลยปัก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 เข้าไป เฮ้ยตัวคูณมันค่อนข้างเยอะนะกระจายกำลังไปดิกระจายกำโอ้โหฟรีมา ฟรีมาแต่ไม่จ่ายนี่มึงมาถึงเหี้ยอะไร โบ๊ะเข้าไปเลยครับ อ่ะ 4,704 นะรางวัลเมกาแล้ว คืนมา A มา10มา น่าจะโอ้โหวิ่งสูงด้วยเจ้าควาย งีเง่ามา นั่นแหละ กำไร เห็นแล้วนะ โอ้โหอีก5หมุนได้ไป ควายวิ่งอีกแล้วมา10มาปบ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 10สวยควายวิ่งมาควายวิ่งควายวิ่ง โบะเข้าไปอีกทีปึ้งเข้าไป 2,736 รางวัลก้อนโตนะ มันกู้หน้าได้ดีว่ะซื้อ scatter อันนี้โอ้โหอีกดอกหนึ่ง ไหลไหมมึงไม่ไหลแล้วเพื่อนเอ้ย โอ้โหแม่งลอกกูจัดเลยอ่ะแล้วแม่งก็ไม่มาอีกเลย ผมบอกเทคนิคหนึ่งไว้ในการเล่นพวกนี้นะ คือถ้าเกิดว่ามึงได้ไอ้เกมแนวอย่างเงี้ย มึงได้แล้วมึงรีบเลิกเลย มึงไม่มีทางได้เพิ่ม เชื่อกู เนี่ยผมซื้อ scatter ทีเดียวผมไปเลยไม่ต่อเลย เจอกันเพื่อนๆวันนี้ไปแล้วครับกำไรเน้นๆ 6,000 มึงจะไม่เอาเหรอโอ้โหไปแล้วฮะเจอกันไปแล้ว
I'm sorry if I seem uninterested, or I'm not listening, or I'm indifferent. Truly, I ain't got no business here, but since my friends are here, I just came to kick it. But really, I would rather be at home all by myself, not in this room with people who don't even care about my well-being. I don't.